สวัสดีค่ะทุกคนเช้ามากนะคะ ตอนนี้ก็จริงๆก็ไม่เช้ามากหรอกแต่ว่า ตอนนี้เวลา 9 โมงนะคะแล้วจริงๆวันนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันหยุดของมุกนะคะ จริงๆเป็นวันหยุดที่หยุดจากในคาเฟ่นะคะยื่นบาร์มีสอนอะไรเงี้ย วันนี้จริงๆเป็นวันที่วางตารางเอาไว้สำหรับการถ่ายงานให้กับ Axil นะคะ เป็นงานวิดีโอ แต่ปรากฏว่ามีคนป่วยทุกคนมุกก็เลยต้องไปทำงานนี่ก็คือกำลังแต่งหน้าอยู่ยืนบาร์แล้วก็พอถึงเวลาที่เราคุยกันไว้ว่าเราจะถ่ายวิดีโอก็เข้าห้องถ่ายวิดีโอได้เลยอะทุกคนคือมันยุ่งมากขนาดนั้นจริงๆวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 1 วันกับมุกนะคะ ทุกคนที่เป็น 1 วันที่แบบยุ่งจริงอะไรจริง หน้าก็ต้องแต่งสคริปต์ก็ต้องเขียน เพราะว่าต้องเขียนสคริปต์เองนะคะ วันนี้จะเป็นการถ่าย V60 นะคะกาแฟด้วยการใช้ V60 นะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องใช้กาแฟ Axil แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่าง แล้วก็ถ่ายที่สตูดิโอนะทุกคนเป็นสตูดิโอของ Axil เองนะคะ ถ้าใครเคยดู YouTube ของมุกก็คงจะจำได้เป็นสตูดิโอที่เคยถ่ายวิดีโอกับภาพนิ่งที่ทำเอสเปรสโซ่มาร์ตินี่เนาะ จะแบบถ่ายงานตอนเที่ยง แล้วเดี๋ยวจะไป hopping ต่อก็คือไม่ต้อง hop ละ เพราะว่าฝนตกไปไหนก็คือถ่ายรูปไม่สวยแล้วนะคือการทำงานแบบอาชีพมุกอะทุกคนคือแบบบาริสต้าอะไรเงี้ย บางทีเราจะต้องมีคนป่วย พอพูดว่ามีคนป่วยตัวเองเสียงแหบเลย <laughs> พนักงานที่ทำในทีมเราป่วยไม่สบายก็มันอาจจะต้องสลับวันกันบ้าง ก็คือต้องเตรียมใจเอาไว้บ้าง ถ้าแบบว่าเขาจะส่งข้อความมาหาตอนเช้าว่าแบบเอ้ยลูกทีมอยู่ป่วยนะ วันนี้เราต้องสลับอาจจะขอให้อยู่มาวันนี้แทน มันก็มีบ้างอะทุกคน คนเรามันป่วยได้ ทุกคนเอามุกใส่เสื้อสีนี้ดีไหมในการไปถ่ายคอนเทนต์วันนี้ ดีไหม หรือว่าควรจะเปลี่ยนสีเสื้อ รู้สึกว่าใส่เสื้อวันนี้ก็สีก็สดใสดี เป็นงานถ่ายในสตูที่มันไม่สตูแล้วก็ตั้งใจแบบทุกคนใส่เสื้อทีมอะไรเงี้ย คือมันไม่ขนาดนั้น ก็เลยกลายเป็นเราก็ใส่อะไรก็ได้เลย นี่แต่งหน้าเสร็จแล้วแต่สิ่งที่ขาดคืออายไลเนอร์นะคะขออนุญาตเขียนอายไลเนอร์ก่อน เอาแบบเส้นแบบเล็กๆ ได้ปะได้อยู่นะ Hi ไม่มีเวลาแม้แต่จะไปต่อขนตา พรุ่งนี้มีสอน มันเท่ากันปะเนี่ย เฮ้ยเท่าอยู่ พรุ่งนี้มีสอน วันศุกร์มีสอน วันพฤหัสเข้าร้านนิดนึง วันเสาร์เข้าร้าน วันอาทิตย์บินแล้วก็คือหมดแล้วจ้ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันนะคะ เดี๋ยวมุกต้องเข้าไปช่วยที่ร้านในช่วงที่เขาจะมีเบรก เพราะมีคนป่วยเนาะ ก็เดี๋ยวต้องเข้าไปประมาณสัก 9:30 นนะคะ ก็เดี๋ยวคงไปแล้วแหละ เดี๋ยวคงจะทำสคริปต์อีกนิดหน่อยนะคะ ที่ต้องทำให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวไปถ่ายงานกันนะคะวันนี้ V60 ค่ะ อันนี้ก็ก่อนไปนะคะ แก้สคริปต์นะคะ ไม่ใช่แก้เพิ่มเติมนะคะ V60 แก้สคริปต์ของมุกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันแล้วนะคะ เพราะตอนนี้9:14แล้ว เอาอยู่ดีก็เหมือนจะไปทำงานสาย ไปค่ะ ไปทำงานกันค่ะ
Because these guys save money.
Do it. Hi, John. Hi, Sophie. <laughs> Okay.
Go and say stuff like.
Maybe first round I'll go with how much
Can we
Hi there, my name is Mook. I am from Axel Coffee Roaster. So today we're going to be showing you how to brew a V60. It's like 5 cameras going on.
Oh yeah, I know. Alright, can you clap? So
Hi everyone, my name is Mook. I am from Axel Coffee Roaster. Today I'm going to be showing you how to brew a V60 at home. Now what we're going to need for the brewing today, we're going to need, of course, the V60. We are using the V60 from Hario. And we're going to need a set of scale that can tell you how much water that actually going into your coffee and a timer. Next, of course, we're going to need a coffee. Today we're using coffee from Colombia, which we'll explain to you a bit in later.
Next, we need a decanter.
Good to go.
Hi everyone, my name is Mook. I am from Axel Coffee Roaster, and today I'm going to be showing you how to brew a V60 coffee.
You're gonna nail it this time. Even if you stuff up.
Hi everyone, my name is Mook. I am from Axel Coffee Roaster. Today I'm going to show you how to brew a V60, and what you will need for this time. Oh, and don't forget the cup. And I have pre-weighed my coffee, which is 15.5 grams, and put them right here. That is going to help the coffee achieve less that crash in the coffee. Then need a cup. Very good.
No, no, that's okay.
So I'll go from here
Yeah, two stars.
up there.
Just put it up. 1, 2, 1, 2, 3. Yeah, right there. One more. 2, 3. How many you got tonight?
That's it.
ฮ่าฮ่า well done มาแล้วนะคะ ใครที่สั่งช็อกโกแลตกับมิสเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ของกำลังเดินทางนะคะ แล้วเราพบกันที่ไทยแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันที่แบบ ยาวนานมากจริงๆทุกคนตั้งแต่เช้าก็คือโดนปลุกมาทำงานตั้งแต่เช้าเพราะว่ามีคนไม่สบายนะคะมุกก็เลยต้องมาทำงานแต่ว่าวันนี้ก็เข้ามาถึงตอนเช้าก็เข้าร้านนะคะ ช่วงเป็นช่วงที่ยุ่งมีคนเบรกก็สลับมาทำงานนะคะ หลังจากนั้นก็มีถ่าย งานของ Axil เนาะก็ถ่ายนะคะประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ทำซ้ำๆไปตามที่เราเห็นได้ในคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็นี่นะคะกำลัง เพิ่งได้ ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตยี่ห้อที่บริษัทเดียวกันกับ Axil นะคะมุกก็ ชอบยี่ห้อนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเอากลับเมืองไทยด้วยนะคะสำหรับคนที่มาอีเวนต์หรือว่าคนที่เข้าคลาสเรียนทำกาแฟนะคะ All Things Espresso กับมุกเนี่ยก็จะ ได้ดื่มช็อกจริงๆนะคะสำหรับช็อกโกแลตยี่ห้อนี้เป็น60%ช็อกโกแลตนะคะ ไม่มี refined sugar ก็คือไม่มีน้ำตาลกัดสีนะคะ มี vanilla sugar กับ coconut blossom sugar นะคะ ไม่มี dairy ไม่มี nut นะคะ ไม่มีกลูเทนไม่มีนะคะ ก็ อร่อยมากนะคะ ยี่ห้อนี้ตอนนี้เวลา 4:25 นะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนะคะ เป็น หนึ่งวันที่ช่างยาวนานทำงานหลากหลายมากๆ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย